เมตรไทยเมตรเอ้าไทยกับอยู่เมตร มันดูเหมือนเราตัดกัน
ภาคินสวัสดีครับ
ทำอะไรลูกมึง
เฮ้ย
ทำอะไร
วันนี้ภาคินมาป่ากลางกรุง
อยากสิบอกว่าห้องน้ำอย่างเก่าเลย
มา
ข้างหลังโล่งเลยไปถ่ายดูดิ
ไหน ดูดูห้องน้ำครับ
นี่นี่ทางนี้
มาเยี่ยมชมห้องน้ำ ป่ากลางกรุง
ทางไหนล่ะ อ๋อเรียกผู้ชายทางนี้
โอ้ ไปรีวิวห้องน้ำครับ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงครับไป
ไป ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้ เยอะเลย ต้นไม้เยอะแยะ
ว้าว เพิ่งเคยมาเท่าไหร่ครับคุณแว่นเพิ่งเคยมาครั้งแรก เป็นปลาครับ <laughs> เป็นปลาแล้วก็มีน้ำตก น้ำตกในป่าครับ น้ำตกในป่ากลางกรุง เดี๋ยวพาเดินขึ้นบันไดครับ บรรยากาศเย็นดีครับ ข้างนอกร้อน มาอยู่นี่เย็น อ่า มาเบิ่ง layout ครับ layout layout ป่าในกรุง นี่ layout มัน แผนที่นะครับ สกายวอล์ก คุณแม่ครับ คุณภรรยากับลูกชายย่างไปก่อนล่ะครับ
โอ้ต้นบักตาลหัวหน่วย หน่วย สูงสูงสูง
เบิ่งลูกตาลครับ ได้ยินบ่ครับเสียงน้ำตก
แกบอกจะเปิดยังไงเปิด
พอกินอีกบ่เนี่ย
นี่กินนะ
กินจนเบิดล่ะ
อู้น้ำตกทุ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 ก ไหมลูก
หาฟันมาใส่
โอ้ น้ำตกทุกทุกเลย น้ำตกกระทุกทุก
นี่เป็นแบบว่าพื้นบ้านเฮา
อันนี้น้ำตกเฮ็ดเอา
ว่า
จึงจึงจึง
อยากให้คนมันตัด
ต้นมันปลูกเนาะ
อ๋อ ว่า
ไอ้ต้นบักหว้านี่บ่
เออนี่ล่ะว่าสีชมพูหน่วยใหญ่ส่ำนิ้วก้อย
บัก บักหว้า บักหวดบ่
บ่
แม่นบักหวดบ่
บักฮวดไป บักฮวดกับบักฮวด นี่บักว่าสีชมพู
หว้าสีชมพู
นี่เขาอนุรักษ์คนโอ้อันนี้มันแดงนะ
มดแดง นกที่พบเห็นครับในบริเวณป่ากลางกรุง แต่ตอนนี้บ่เห็นครับ <laughs>
ไปเลี้ยวเลยเนี่ย
แม่ อันนี้ต้นหยังรึที่เขาไปห่อขนมบ่หรือห่อหยัง ห่อข้าวต้มบ่เนี่ย แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ยนี่ต้นตาล
บ่นี่แหม
ใบตาล
ใบตาลติเนี่ย
ใบโค้งตังนี่ก็ใบโค้งก็ยาวเลยนี่มันบ่แม่นเด้เขาเอิ้นใบตาลนี่
บ่ ใบตาลยังสิสั้นแท้
ใบตาลก็สร้างที่ใบตาลแบบบ่แม่นใบตาลแบบนั้นเขาเอิ้นชื่อมันเออ
บ่ อ๋อ
ถ้ามันกัดเนี่ยร้องยากเลยนะ
<laughs> เอากัดดูดูสิ
นี่เขาเอิ้นต้นตาลต้น
เดิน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  เดิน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  เดินเดินเดิน
เบิ่งเลยเลยครับอุ๊ยอุ๊ย
อืม ข้าวตกโอ้ยเก็บบ่ได้เด้นี่
โอ้ยลูกหัวเราะแม่มาดิ
ข้าวตก
โหลงไปนี่เอายากอยู่ด้วยนี่
เก็บบ่ได้เลย
โอ้ยถิ่มไปแล้ว
โอ้ลูกชายหัวเราะเลย
ย่างไปทางใดบุเก็บ
หัวเราะแม่ลงไป
มึงพาไปเลยครับพี่น้อง
ตะแบกนา ต้นตะแบกนา โอ้ยทำไมมันสูงมากจัง
ต้นอีลำนี่ต้นอีลำแบบเพิ่น
สูงมากจังแม่เฉียวแล้วเนี่ย
เอาอันแกนผลผ้า
แล้วสูงมากจัง
ต้นหยังเกาะใส่
เป็นบักใหม่บ่นี่นี่อีลำ
สูงมากจัง
ต้นหยังเกาะแม่
ต้นอีลำ
ต้นอีลำมาทันมา
เอออี
ต้นโพสีมหาโพ
ลำขึ้นบ้าเขาอันอีลำหายากนี่มีอีลำแบบนี้
ธิ์ ของ
บ่
ไปต้นโพ
คอยอ้อยแม่เป็นที่นั่นเป็น บักใหม่
ต้นโพสีมหาโพธิ์
เป็นบักใหม่แต่งเพิ่นค่อยเอาต้นอีลำมาผลท่าให้แม่จะค่อยแม่เศร้าโอ้ยเจ็บออกหอน
แล้วมันมาเลย
ตายดี
โอ้สูงจังเลย โอ้ยเคยกินไม่เคยไปหมองใดสูงสูงยังสิ โอ้
โอ้เสียวเสียว เหมือนได้ เหมือนได้เมื่อคืนยอด เหมือนได้เมื่อคืนกกใหม่เลย ระวังนะลูก ระวังนะครับยิ้มเฉยเลย ยังแม่ต้นยังก็ต้นบกแก้บ่
ต้นดู
โอ้ต้นดูเนาะ
เห็นบ่หนอกมันน้อย
ต้นดูต้นด
มดแดงด้วยมาเดียูไข่มดแดงกันเตอะ อุ้ยเจ้าของไม่หอดบักลาเออบักอย่างตก บักลาม
เอ้ ฮะ
พูดหน่วยบักลาม
บักลามคือหยัง
นั่นน่ะหน่วยที่มันอยู่ในแดงๆเอาไปคั่วกิน
โอ้โห
ใส่
อยากบ่
หน่วยอีลำนั่นน่ะ
บ่รู้จัก
บักลาม
อีลำ
อีลำ
บ้านเขาเอิ้นบักลาม
แต่
มันสิกินเป็นบ่
คั่วกินแซ่บ
เออบ่แม่นไดมันบ่แม่นของของกินนะนี่
บ้านพวกน้องก็กิน
บ่แม่นมันคนละแบบเลยเออ
เอาบ่ จูจูจูจะกระเจ้าจงจูเย็นมา
เย็น
กเย็นมาก
เย็น แห้งเลย
เย็นมากเย็นมาก โอ้น่ากลัวจังเลยมันจูงมากเลยเนี่ยมาลงไปกัน
ไปเดินไปก่อนไป
มาลงลงลง ลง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  ลง เรียบักลามนี่คืออะไรเนี่ย เนี่ย แบบนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยแดงๆนี่มันกลัว กลัวแล้วก็แกะออกกินข้างในแซ่บเนี่ย วิ่งมาแล้วมองมวนด้วยน่ะ ผู้ชาย
หมดหลายครับหมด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  หมดหมดหมด ภาคินวิ่งหนีมดครับ
มันจะกวางขึ้นไปด้วยคุณอ่ะ มันขึ้นไปได้แต่ไม่พาลูกไปหรอก
โอ้ยจะพาถึงว่าเขา
ไปขึ้นได้ไหมอ่ะ
จ้า เอาพาขึ้นครับ
เรารออยู่นี่นะ
ลงไปก่อนก็ได้
เราลงไปก่อนก็ได้ ให้ย่าลงก่อนนะ
สรุปแล้ว บ่กล้าขึ้น พ่อไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวพ่อลงไป <laughs> ย่านความสูงครับ เดี๋ยวลงไปหาภาคินดีกว่า
เดี๋ยวเดินออกไปเรื่อยๆได้เลยนะ
ครับ
อีกห้าทีผมต่อรูปดี
ครับ ขอบคุณครับ พอดีเจ้าหน้าที่เขามาบอก ให้ออกเลยแล้วครับ เพราะว่า กำลังจะปิดแล้ว วันอาทิตย์ปิดหกโมงครับ ทำมาค่ำวันนี้ อะไรเนี่ย ฮะ
ตัวเงินตัวทอง
ห้องแห้งค่ะ
ตัวร่ำรวยเงินทอง โอ้ยแม่ตกใจหมด มันไปทั้งไหนล่ะ มันไม่ออกได้ไหม
กำแพงป่ากลางกรุงครับ
ออกก็ได้บ่ได้
ได้ปะ
เอาคือขังไว้
ที่ต้องคนสี
บ่ได้
ไปผิดละ
คนสี
มันมีห้องสารพระราชกรณียกิจ นี่อย่างที่สวกมันหมดบ่ นี่บ่โอมแมงวัน ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง โอ้หล่ะเดินไปถึงข้างบนเลย โอ้ หล่ะไม่เหนื่อยหรอกแม่เหนื่อยเนี่ย
แม่เราบ่ได้เอาอันนี้ถึงขาดมา
<laughs> นี่หอยโฮมให้บริการนะ
ทำเลย
โอ้
อิ่มละ
เออ
กระตื้อถ่ายเสร็จยัง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
นี่ไงห้องนี้ไง
ป้ามันแลนหมดแดงมันว่าตังแลนยอง
จึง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 